293 มิจฉาวายามะมีในสมัยนั้นเป็นไฉน การปรารภความเพียรทางใจ ความขมักเขม้น ความบากบั่น ความตั้งหน้า ความพยายาม ความอุตสาหะ ความทนทาน ความเข้มแข็ง ความหมั่น ความก้าวไปอย่างไม่ท้อถอย ความไม่ทอดทิ้งฉันทะ ความไม่ทอดทิ้งธุระ ความประคับประคองธุระ วิริยะ วิริยินทรีย์ วิริยะพละ ความพยายามผิดในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า มิจฉาวายามะมีในสมัยนั้น 294 มิจฉาสมาธิมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิต ความดำรงอยู่แห่งจิต ความมั่นอยู่แห่งจิต ความไม่ส่ายไปแห่งจิต ความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิต ภาวะที่จิตไม่ส่ายไป ความสงบ สมาธินทรีย์ สมาธิภละ ความตั้งใจผิดในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า มิจฉาสมาธิมีในสมัยนั้น